ถ้ามันไม่ใช่ความรัก เราจะยังคบกันอยู่ไหม หากทนไว้ที่ต้องห้ามใจ ก็จะยอมไม่เคียงข้างกาย
หนึ่งสิ่งที่หนูกลัวคือหนูกลัวคนไม่เชื่อหนู ไม่อินในสิ่งที่หนูพยายามจะสื่อออกไป หนูกลัวคนไม่ชอบว่าแบบทำอะไรอะร้องเพลงเศร้าก็ดีอยู่แล้วนี่มาทำอะไร หนูจะชอบรู้สึกกังวลตรงนั้น แต่พออย่างที่บอกว่า feedback ดีเขาชอบเสียงหนู หนูรู้สึกว่าแบบโอ้พอยหลักคือเขาชอบเสียงเรานี่นา
ก็เป็นแค่เพื่อนตกลงไป แค่นั้นก็พอแค่อยากให้เธอกอดฉันไว้ คืนนี้ที่รอทุกครั้งที่เธอนั้นสัมผัส เวลาอยู่ในความสัมพันธ์แค่อย่าให้ไปโดนหัวใจกันก็พอ
แม้จะออกปากว่าไม่ใช่ศิลปินสายมั่น หากหลังปล่อยมาเพียง 2 อาทิตย์ ซิงเกิล Skinship ก็มียอดวิวใน YouTube ทะลุ 120,000 ครั้ง ถือเป็นก้าวแรกที่เรียกว่าประสบความสำเร็จไม่น้อยสำหรับไอซ์ธมลวรรณกอบลาภธนากูล ซึ่งเพิ่งก้าวมาเป็นศิลปินอิสระหลังหมดสัญญากับต้นสังกัดเดิมได้ไม่นาน โดยได้รุ่นพี่ในวงการอย่างว่านธนกฤษและบีฟังกี้วาวา คอยสนับสนุนงานเบื้องหลังให้ไอซ์ธมลวรรณไม่เพียงเป็นที่รู้จักในฐานะอินฟลูเอนเซอร์สาย cover เพลงที่มียอดวิวรวมแล้วกว่า 50 ล้านครั้ง หากยังเคยผ่านเวทีอย่าง The Voice Season 5 รวมถึงยังอยู่เบื้องหลังเสียงร้องเพลงประกอบละครมากมาย หากสำหรับเธอการออกมาดูแลตัวเองในเวลานี้ ไม่เพียงเป็นความท้าทาย หากเป็นการตัดสินใจก้าวใหญ่ในชีวิตของตัวเองอีกด้วย
ออกมาเองก็ไม่รู้ process ของการทำเพลงเลยค่ะว่าเริ่มต้นยังไงก็เลยไปปรึกษากับพี่ว่านธนกฤษค่ะพี่ว่านก็เลยแบบแนะนำว่าเอ้ยแบบเขารู้สึกว่าเขามีเพลงหนึ่งที่เขามี demo มาตอนนั้นเขามี demo มาแบบประมาณนึงค่ะไม่ได้แบบยังไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยแล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูฟังหนูก็ชอบมากๆก็เลยเลือกที่จะ work เพลงนี้ร่วมกันต่อถ้าหนูไม่มีค่ายจริงๆหนูมีช่อง YouTube หนูมีคนที่สามารถให้คำปรึกษาเรื่องการเอาเพลงเข้าสตรีมมิ่งขึ้นระบบต่างๆได้หนูก็อยากที่จะปล่อยเพลงหนูทำไงก็ได้ให้ตัวเองได้ปล่อยเพลงออกไปถึงแม้ว่าจะมีค่ายหรือว่าไม่มีค่ายก็ตาม
เพราะเป็นเน็ตไอดอลสาย cover มาตั้งแต่อายุ 19 ซ้ำยังเรียนตรงในสถาบันอย่างคณะดุริยางคศาสตร์ศิลปากร เรื่องร้องเพลงจึงไม่เคยเป็นปัญหา หากสิ่งหนึ่งที่ไอซ์ธมลวรรณยอมรับว่าหวั่นไหวเสมอ คือเสียงวิจารณ์ในโลกออนไลน์ ซึ่งเธอโดนมาตั้งแต่ร้อง cover เพลงจนถึงบนเวทีประกวดทางโทรทัศน์ ซึ่งบางคำวิจารณ์ก็ถาโถมจนเธอไม่กล้าเปิดอ่าน หากก็ยอมรับว่านี่คือสิ่งที่ศิลปินและอินฟลูเอนเซอร์ในโลกออนไลน์ต้องรับมือ และหา safe zone ของตัวเองให้ได้
มีช่วงที่ทำ cover แล้วก็ไปประกวด The Voice ค่ะว่าแบบอุ้ยร้อง cover ดีกว่าตอนประกวดอะไรเงี้ยแบบเยอะมากตอนนั้นสมัยนั้นแบบยอดวิวหนูคนดูในแบบ YouTube เยอะมากแต่คอมเมนต์ก็เยอะเหมือนกัน <laughs> มันมีช่วงที่หนู ซึมมากๆแบบดาวมากๆหนูอ่านไม่ได้เลยก็จะไม่ดูเลยค่ะหนูชอบรู้สึกว่าคนไม่รักหนู <laughs> ไม่อ่าน <laughs> แต่หลังๆก็จะแบบเอ้ยบ้าน่ะก็มีคนชอบตั้งเยอะตั้งแยะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นแค่เพื่อนตกลงไหม แค่นั้นก็พอแค่อยากให้เธอกอดฉันไว้ คืนนี้จะรอทุกครั้งที่เธอนั้นสัมผัส
แม้ชีวิตในสายอินฟลูเอนเซอร์อาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหากไอซ์ธมลวรรณก็บอกว่าการ
เวลาอยู่ในควา ม สัมพันธ์แค่อยากให้โดน หัวใจ
cover เพลงยังคงเป็นงานที่รัก
มัน พอ
เช่นเดียวกับการที่ศิลปินได้สร้างงานดนตรีของตัวเอง
มาเป็นแค่เพื่อนกันได้ไหม
ขอเพียงยังได้ร้องเพลงให้แฟนๆและผู้ติดตามได้ฟัง
เท่านั้นก็พอ
ซึ่งเธอเชื่อว่าหลังเป็นศิลปินอิสระมีโอกาสอีกมากมายรอเธออยู่ข้างหน้า
ไม่ต้องไปแค่หรอกความรั ก คืนนี้จะรอทุกครั้งที่เธอนั้น
หนูเชื่อในเรื่องของการที่ถ้าหนูทำไปเรื่อยๆอ่ะมันต้องมีสักเพลงอ่ะที่มันน่าจะไปฮิตคนฟังบ้างแหละต่อให้มันจะมากหรือน้อยยังไงก็ต้องมีสักเพลงหนึ่งถ้าหนูไม่หยุดทำ
อย่าเพลอรักกันก็พอ